นะคะหลินจือตัวรากนะคะเราจะให้ฮานะจังกินฮานะขวบ7ฮานะหลินจือไหมคะ จือจือ อ่ะ
จือ
จือเอาจือนะโอเค สองเทให้อ่ะแบมือ แบมือนี่นะคะตัวรากนี่ นะ
จือจัง
จือจืออ่ะหม่ำเลยค่ะ หม่ำเลย ยัมมี่ยัมมี่ ยัมมี่ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ <laughs> จือ อันนี้น้องเคี้ยวได้เลยเดี๋ยวเขาก็จะดื่มน้ำตาม ใหญ่ไหม <laughs> หยำหยำหยำนี่นะคะเป็นตัวรากนะคะ
ขอ
ขออีกเดี๋ยวกินอีกทีตอนเย็นนะคะ เนาะโอเคนะโอ้โห ไปขับรถต่อได้ค่ะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน ส่งจุ๊บส่งจุ๊บ ทำตาปิ๊งปิ๊งด้วยปิ๊งปิ๊ง